สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สวยทั้ง3คุณแม่ลิซ่า ลงภาพคู่ลูกสาวแต่สายตาสะดุดที่เธอคนนี้ เป็นนางเอกสาวลูกครึ่งที่มาไกลมากอีกคนหนึ่งสำหรับเดียน่าฟลีโปเพราะฝีมือการแสดงที่ไม่ธรรมดา จนเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคน แถมชีวิตส่วนตัวอย่างน่าสนใจ เพราะเป็นพี่สาวคนสนิทของ lisa blackpink อีกด้วย ล่าสุดในอินสตาแกรมซึ่งเป็นอินสตาแกรมของคุณแม่ลิซ่าได้โพสต์ภาพคู่กับเดียน่าและลิซ่าหลังจากที่ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ทะเล เมื่อครั้งที่ลิซ่าเดินทางกลับมาไทย โดยโพสต์นี้คุณแม่ระบุแคปชั่นสั้นๆว่าอ่านนะ หลังจากนั้นเดียน่าก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารักเยิบๆมามาเรียกได้ว่าเดียน่าก็เป็นเหมือนลูกสาวคุณแม่อีกคนแล้วล่ะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ